แม่นหยังล่ะ <laughs> พี่น้อง เบิ่งดูนี่ อีปุก เฮ็ดจั่งใดกินเหรอ
แกง
แกง
แกงกะทิก็ได้
แกงกะทิ แกงใส่กระทะบ่เหมาะ ใส่หม้อนึ่งก็บ่คือ ใส่หม้ออย่างเดียว
กินบ่ได้แล้ว มันแก่แล้วนี่
มัน ฮะ แก่แล้วติ
แก่แล้ว
แก่จั่งใดมัน ป๊าด ตัวมึงดูลายพี่น้อง ป๊าด นี่อีบุกเด้อนี่ โอ้ ตัวต้นสูงท่วมหัวได้พี่น้องพุ่นน่ะ
เห็นไปเลย
ป๊าด เดี๋ยว อีไทยอยู่ พุ่นน่ะ ธรรมชาติเด้นี่พี่น้อง ดงครับ กลางดงพงป่าคำเล่าน้ำไผ่ไกลสังคม อันนี้ก็มี แม่นหยังล่ะนี่ กกบกตัวนี้ มันมีโกน โกนอีหยังบาดนี่ ปาด หลายหลายอันแมงขี้สูดปากแต่เนี่ย พี่น้อง เบิ่งลักษณะการอันเฮ็ดฮังของอันแมงขี้สูด เนี่ย อันเฮ็ดฮังปากแต่เป็นปากแต่ ซุมนี่สิอยู่นำโกนไม้ ซุมเป็นท่อน้อยๆ ขาวๆ ก็สิอยู่นำอันดิน ว่าซั่นเถาะ เมือง บินอยู่วือวือข้างใน เอา ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปให้เห็นมื้อนี้ สองคลิปแล้ว เผิ้งปากแต่ขึ้นอยู่ในโกน นี่ดงนี่นี่ กลางดงพงป่าแล้ว คำเล่าเนาไพรไกลสังคมว่าซะเถาะ ผู้ลางคนก็กำลังอันเอาอันเคี่ยบักตำนิน เนี่ย ของดีเด้นี่ก็ได้นี่ มวนอันเนี้ยหลายๆ ม้วนแล้วละมื้อนี้ เอาไปใส่ดองเหล้า
เอาไปดองเหล้า
เออ สมรรถภาพผู้ใดบ่ดีก็ดองเหล้าขาว
ติดต่อได้เด้อ
เออ ติดต่อได้ว่าซั่นเถาะไป <laughs> เนี่ยเขา โอ้ย สะออนนี่มึงพี่น้อง ตอนแรกก็ไปไทยอีบุบนั่นละ ป้าอีบุบบอกปักใหญ่เลยนี่ เปิดมึงดูเพิ่นเนาะ ขุดเอาไปปลูกอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนบ่ ติดต่อได้เด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> เนี่ย ของดีของแซ่บเลยเด้นี่ อีบุกนี่ ว่าซั่นเถาะไป อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง เอาซ้ำนี่ละ เว้าไปหลายมันยาวมันยืด ปืดพุ่มไม้บัดสิพ้อเห็ดเด้ล่ะ วนวนวานะ <laughs> เอาซ้ำนี่เด้อ สวัสดีครับ